My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนั่นเองนะผมก็วันนี้พบกับผมนายฮิสทวิกอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับผมเป็นวันที่อิจิโกะไว้ได้เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่เราจะมาสุ่มตามล่าหาอิจิโกะไว้กันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะพร้อมยัดขึ้นสี่ดาวตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผม ก็เตรียมทรัพยากรรอเขาคนเดียวนะครับผม ก็ไม่รอช้าครับใส่ไปครับสิบอะไรครับ เมื่อที่ครับสมได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งหรือเปล่าเนี่ย ใช่หนึ่งร้อยครั้งจริงนะครับโอเครับของเลยผม รับของครับรับของรับของ ดูซิว่าจะยัดขึ้นสี่ดาวได้หรือเปล่าเนาะ โอเคครับผมมา ประกอบอิจิโกะขาวครับผม ผสมเลยครับผม ขาดอีกสิบเศษนะผมขาดอีกสิบเศษเราจะได้ขึ้นสี่ดาวจะได้ขึ้นเป็นตัวของสามดาวนี้นะผม ขาดอีกสิบเศษครับงั้นเราไปรับของรางวัลกันต่อนะในอิจิโกะขาว อ่าของรางวัลของรางวัลใช่ไหม ตอบแทนการสุ่มนี่ไงรับไปผม ตอบแทนการสุ่มตอบแทนการสุ่มครับรับไปแล้ว โอเคครับสุ่มต่อแล้วผมเขาว่าเราขาดอีกสิบเศษต้องเข้าสุ่มอีกสองครั้งไปผม ขาดอีกสองเศษนี้นะผมก็สุ่มไปต่อแล้วผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ได้ตัวของโรสมาด้วยครับผม โอเคครับครั้งสุดท้ายครับ โอเคครับผมก็ได้อิจิโกะขาวขึ้นสี่ดาวเรียบร้อยครับผมโอเค ถึงแล้วก็ได้ของรางวัลอีกด้วยผมอิจิโกะขาวอีกสองเศษแล้วผมสุดยอดได้มาทั้งหมดสี่สิบสองเศษแล้ว ก็ต่อไปนี้ก็เตรียมยัดดาวขึ้นนะครับผมอิจิโกะขาวเนาะก็เป็นตัวที่ติดเบต้ายาวแน่นอนครับผมอิจิโกะขาว นี่ครับผมลูกรักคนใหม่ครับ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวครับอัพดาวไปแล้วครับผมอะไรผมปุ๊บอัพไปแล้วผมสามดาวเนาะจัดไปด้วยสี่ดาวต่อแล้วผม ฉี่สูงสุดเจ็ดสิบแปดเซนผมอัพปุ๊บผมขึ้นมาสี่ดาวแล้วนี่นะผม ก็ห้าดาวก็ร้อยห้าสิบเศษเนาะก็ตอนนี้ผมต้องเก็บเศษเยอะเลยแหละ มีทั้งหมดสามสิบสองเศษเลยแค่นี้ครับผม ก็อัพไปเลยผมอัพพวกนี้ไปเลยครับผม สี่ดาวตั้งแต่วันแรกครับผมโอเคอัพขึ้นไปครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับอิจิโกะขาวสำหรับการสุ่มตามล่าอิจิโกะขาวแบบดัดเด็ดๆนั่นนี่นะผมก็ได้ขึ้นสี่ดาวตั้งแต่วันแรกครับผม เอ้ยก็ขึ้นห้าดาวงั้นเหรอ ห้าดาวก็น่าสนใจอยู่นะแต่ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันใช้ตั้ง เอ่อร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเนาะเพราะผมก็มีเศษนี่แค่ ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะมีประมาณแค่สามสิบสองเศษเนาะ ถ้าเราสุ่มก็จะได้ประมาณ สิบกว่าๆไม่น่าน่าจะไม่ถึงร้อยห้าสิบครับผมก็น่าจะได้เป็นประมาณ เอ่อเท่าไหร่เดียประมาณสี่สิบห้าสิบเศษนี่แหละก็น่าจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะเรายังทำไม่ได้ ยังดองของไว้ไม่พอครับผม ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แล้วเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านี้นะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around.